สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ อันนี้มีพระ ท้าวเวสนะครับมา มาให้บูชานะครับ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ ในปลุกเสกห้าเกจิอาจารย์นะครับ ห้าเกจิอาจารย์ดังนะครับ เนี่ยเป็นองค์ที่ว่า สร้างน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีคน อ่ารู้จักนะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะ แต่ว่า รุ่นนี้ต้องบอกว่า หายากมากนะครับ แพงแน่นอนนะครับตอนข้างหน้านะครับวันนี้ จำนวนจัดสร้างแค่ สองร้อย สองเอ่อจำนวนสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ สองพัน สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับสร้างน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีคนรู้จักนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ วาระแรกนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับส่องแบบนี้นะเดี๋ยวอ่านให้ดูเลยนะ นะครับ นะครับวาระแรกนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับผม ยี่สิบกุมภานะครับหกสามนะครับ นะครับ ที่วัดประดู่นะครับผมว่ารามหลวงนะครับ วาระที่สองก็ อันนี้ตัวหนังสือเล็กมากนะครับดูไม่ไม่เห็นเลยนะครับ ดูไม่เห็นเลยนะครับผมนะ คือดูด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นนะครับ นี่นะ ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือเล็กนะครับแล้วก็ ติดกันเป็นพืชเลยนะครับ รุ่นรวยทันใจนะครับ เหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยทันใจนะครับ นะครับ เนี่ยเกจิที่ปลุกเสกนะครับก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะครับเนี่ยดังๆทั้งนั้นนะ เนี่ยหนึ่งในนั้นก็หลวงพ่อพัดนะครับผม ห้าเกจิอาจารย์นะปลุกเสกนะ ดูยันนะครับอันนี้เป็นจานแบบจานมือเลยนะ มาดูกันนะครับเอาออกจากถุง ออกจากซีลมาเลยนะ เหรียญค่อนข้างสวยมากนะ นะครับเหรียญหล่อนี่ก็คือเหรียญหล่อแบบนี้ก็หายากนะเพราะว่า เป็นองค์แบบว่านูนๆออกมาแบบนี้นะ องค์นูนออกมาแบบนี้นะเนี่ย เหรียญสวยมากนะครับองค์สวยมากนะ สร้างสร้างน้อยนะครับแบบนี้นะเพราะว่าเป็นเหรียญแล้วก็สร้างแบบเป็นเหรียญหล่อ เป็นองค์หล่อแล้วก็สร้างในเหรียญอีกทีนะไม่มีใครทำแบบนี้นะ ในงานประกบนะครับสอง คล้ายๆกับว่าเป็นเป็นสองสองเหรียญประกบกันนะ ด้านหลังก็ เป็นกระบองท้าวเวสนะ ที่ระลึกนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ รุ่นรวยทันใจนะเลขโค้ดหก หกเจ็ดเก้านะ นะตีโค้ดนะพัดนะครับผมนะ ก็เป็นท้าวเวสหลวงพ่อพัดนะครับแต่ปลุกเสกห้าเกจิอาจารย์นะครับ นะครับเจอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยอาจารย์ดังๆทั้งนั้นนะครับ นะครับ ในดอกโพในใบโพนะครับ พอพานนะครับผม ตอกว่าพอพานนะครับ สร้างน้อยนะครับวันนี้รุ่นนี้ก็สร้างน้อยมากนะครับ ผมบูชามาแรกๆห้าร้อยนะครับ นะบูชามานานแล้วนะห้าร้อยบาทนะครับตั้งแต่ปี ปีหกห้านะครับ ปีที่แล้วนะ แต่ว่าสร้างน้อยมากนะครับเหรียญนี้นะ ท้าวเวสสุวรรณนะรุ่นรวยทันใจนะ นะครับ ใครบูชานี่เอาไปเลยนะครับเหรียญละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับ นะแต่ว่าก็อันนี้มาทำคลิปให้รับชมเฉยๆนะครับ นะแต่ใครจะบูชาก็ได้นะครับ เพราะว่าสร้างน้อยนะผมก็เสียดายอยู่นะบอกพูดตรงๆเลยนะครับอันนี้เหรียญนี้นะ นะครับปลุกเสกนะครับวาระดีนะหลวงพ่อห้าเกจิอาจารย์นะ ท้าวเวสสุวรรณนะ ชื่อก็เป็นมงคลนะครับรุ่นรวยทันใจนะ ที่ระลึกด้วยนะครับ นี่มีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับเนี่ยมีจุดตำหนิด้วยนะครับ ก็มีอยู่แค่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนเท่านั้นนะที่ได้นะครับแต่ก็ไม่แน่นะบางท่านอาจจะมีถึง สองสามเหรียญนะครับแต่ว่าก็ไม่มีน้อยนะถือว่าสร้างได้น้อยมากที่สุดเลยนะครับ น่าจะสร้างในวาระนะที่ระลึกนะครับเพราะว่า ถ้าสร้างน้อยแบบนี้นะไม่ได้สร้างแบบว่าเอามาให้ บูชาแบบเยอะๆนะครับ ไม่ได้หวังแบบว่าเป็น ไอ้นี่นะเป็นแบบว่าเป็นพุทธพาณิชย์นะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะ ครับ ท้าวเวสสุวรรณ